รอดาเดลี่ได้แหละ
ก่อนรอ อ่ะ
ผมหมอ
เดลี่ช้า
ไม่ไม่ดาราดีลี่เขารอไลฟ์สดพี่เก้า
ใช่เดลี่เขาเยอะไง
อ่ะพี่เก้าภาพนิ่งก่อนท่านั้นมาภาพนิ่งก่อนนะหล่อมากครับโอเคครับ
รอไลฟ์สดต้องเปิด เพิ่งมาเปิดใด
ต่อจ้า
โอ้โห กว่าจะพิมพ์
อีกรูปนะอีกรูปนะเก้าเก้าอีกทีค่ะ
พิมพ์แล้วไม่ก็ไม่ save ไว้ไง
เก้ากล้อง
เก้ากล้องนี้นะ โอ้โห
รอรอเดลี่นะ รอเดลี่นะพี่ก้าวกล้องนี้จ้าพี่ก้าว
ได้แล้ว
ทุกคนรอดาราเล่นหน่อยนะ
ไปเสร็จแล้วค่ะ
เอาเหรอ อุ้ยทำไมเร็วจัง
มันค้างเฉยๆ
เสร็จแล้วมันค้าง
ต่อไปครับ
เอาติดเหรอ
ขอเป็นรูปหลับตานะฮะ
ไม่มีพี่เก้า
ตอนลงหมายถึงขอเป็นรูปรูปหลับตา
อ๋อ อ่ะ ไปเนาะไปแล้วอ่ะพี่เก้าเดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่ต่างประเทศอ่ะมีเป็นประเทศอะไรบ้างครับที่จะบินไปครับ
ครับผม ใช่ฮะ เร็วๆนี้ก็ที่ประกาศได้ตอนนี้มีญี่ปุ่นฮะจะมีสองรอบเกียวโตกับโตเกียวครับ ใช่รอบนี้ไปสองรอบเลย
อ๋อ คือ เออคือช่วงประมาณไหนอะไรยังไงพี่ก้าวที่พอจะบอกได้ครับ
ช่วงประมาณท้ายเดือนพฤศจิกาครับผมใช่ฮะ
พฤศจิกาเอออันนี้คือ
ก็เป็นเวลาปกติเลยทุกปี
อืม
ใช่ครับ
ตอนตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วครับสำหรับแฟนมีต
ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการซ้อมเพลงฮะซ้อมโชว์อะไรฮะ
อืม
ความพิเศษความเซอร์ไพรส์อะไรใด
ก็น่าจะเป็นธีมของงานนะฮะเห็นบเห็นพี่ๆเขา spoil มาว่าธีมของงานรอบเนี้ยจะเป็นชุดแบบว่าชุดแบบญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นธีมงานแบบญี่ปุ่นเลยแล้วก็เราก็จะนำเพลงแบบ
อืม
นำเพลงญี่ปุ่นไปเซอร์ไพรส์แฟนๆ
โอ้
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องฝึกหนักเรื่องพวกภาษาอะไรอย่างนี้เลยไหม
ๆภาษา
ใช่ใช่เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยคล่องเรื่องภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่เราก็ต้องฝึกหนักพอสมควรครับ
พี่ก้าว เออ เออตอนนี้มันเป็นไงถึงขั้นแบบมีจ้างครูหรืออะไรมา
ก็ต้องจ้างครับต้องจ้างครูมาสอนจ้างเรียนร้องเพลงจ้างแบบว่าปรึกษาการออกเสียงอะไรต่างๆครับ
เฉพาะเลยไหมครับ อืม เออ
เพราะว่าแล้วตอนนี้ผมกำลังจัดฟันอยู่ด้วยการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงมันก็ต้องมีวิธีการอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออย่างอย่างอย่างไปต่างประเทศแฟนคลับว่าจะแบบเออญี่ปุ่นด้วยเขาอาจจะแบบไม่กรี๊ดกราดอะไรมากเหมือนเหมือนที่ไทยพี่ก้าวเราเออเรา
ใช่ใช่อย่างอย่างที่เคยบอกครับเวลาไปไปแสดงโชว์หรือว่าไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนี่ยแฟนๆเขาจะเรียบร้อยมากแล้วก็นั่งดูแบบสงบเรียบร้อยเวลาเราก็จะเห็นแค่แบบตาเขายิ้มหรืออะไรเงี้ยมันมันก็เรารู้สึกว่าบรรยากาศเราเรามันเกรงนิดนึงแต่จริงๆคือแบบว่า
เออ เนาะ อืม
มันเป็นวัฒนธรรมของเขาที่เขาพยายามส่งแรงเชียร์มาแล้ว
เออ เออ
ครับ
เราเรามีเตรียมไหมไหมเออถ้าเผื่อส่งไปแล้วเขาแบบไม่กรี๊ดกลับมาหรืออะไรเงี้ยพี่ก้าวดูแบบเออเงียบเงียบมันจะต้องแบบ
เราก็จะพยายามสร้างจินตนาการหรือว่า enjoy แบบว่าในสไตล์เราได้ฮะ
อ่า อืม
ไม่ต้องห่วงครับรับรองว่าทุกคนในงานสนุกแน่นอนครับ
เออแต่เรื่องภาษาเลยพี่ก้าวก็เหมือนว่าไปต่างประเทศแบบก็พอก็พอได้อยู่
ในเรื่องภาษาเราก็แบบว่า ไม่ค่อยเอาจริงๆไม่ค่อยเก่งเลยแต่เราก็มีพี่ล่ามพี่อะไรช่วยแล้วเขาก็เก่งมากๆด้วยไว้ใจได้อยู่แล้วครับ
ไม่ค่อย อืม ครับ เออสักสักหนึ่งพี่ก้าวได้ไหมประโยคแบบบอกรักแฟนคลับที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะพูดทักทาย
ไอชิเตริโย
อ๋อ
ครับผม
นี่คือได้อยู่เออก็คือเดี๋ยวโชว์อะไรจะจัดเต็มแน่แน่นอนเนาะ
ครับ จัดเต็มแน่นอนครับ
เอออ่ะแล้วจะมีผลงานอื่นๆแบบ
ผลงานนี่จริงๆวันนี้ก็มีทางคุยกับผู้จัดไว้เรื่องแบบว่าโปรเจกต์หลังจากผมจัดฟันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยว่า
แฟนมีต เออ
เดี๋ยวมีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนทุกคนก็ย้ำแบบว่าเพราะว่าช่วงนี้ผมขอตัวแบบว่าขอพี่ๆเขาทางช่องจัดฟันพี่ที่พี่ๆทางช่องก็โทรตามทุกเดือนตลอดเลยว่าเมื่อไหร่น้องเก้าเมื่อไหร่จะจัดฟันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอสุขภาพไว้ก่อน
เออ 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 อืม อ่า
แต่ใกล้แล้วครับเพราะว่าจัดระยะเวลา สี่ห้า เดือนเองอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
ก็ขอเบรกตรงนี้ไว้ก่อนหลังจากถ่ายเทวดวงใจเทวพรหมเสร็จ
อืม
เดี๋ยวมีละครให้แฟนๆได้ติดตามอีกหลายเรื่องแน่นอน
อ่าฟันพี่ก้าวมีปัญหาอะไรทำไมต้องไปดับหรือว่ามันมัน็มีเรื่อง
ก ตั้งแต่เด็กฮะยังไม่เคยจัดฟันคือฟันมันล้มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เราก็จัดฟันให้แบบว่าสุขภาพมันดีขึ้นเฉยๆครับ
อ๋อ มันล้ม เออเออ เดี๋ยวดัดเสร็จก็คือมาลุยงานเต็มที่เนาะ
ใช่ครับเต็มที่ยาวๆเลยครับ
อ๋อโอเคขอบคุณเก้าครับขอบคุณพี่เก้าคร
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
ับอ่ะ เดี๋ยวเรื่องอื่นจะมาเนาะอ่ะ อินเสิร์ตเลยถ่ายรูปเลยจ้ะจะถ่ายแล้วเนาะเดี๋ยวส่งให้อ้าว
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเรียกเลยเก้านพเก้า
ก้าวตรงกลางจ้า ตรงกลางนะ ได้ไหม
ได้เลย
ยังวะ ได้ยังได้ยัง
ปลาย ปลายพฤศจิกาก็จะมีแฟนมีตทุกคนเตรียมตัวนะจ๊ะ
ครับ
ได้ญี่ปุ่นมันจะมีเลยปะ ได้เลยสอง อืม ได้เลยเรียกเลย แต่แฟนคลับญี่ปุ่นเนาะพี่ก้าวเนาะก็ต้องทำใจนิดนึงแหละเขาไม่เออน่าเนี่ย mini heart
พี่ก้าวขอ mini heart ฝั่งนี้ด้วยนะ
mini heart ฝั่งนี้ด้วยพี่ก้าว mini heart หน่อย
mini heart mini heart mini heart
โอเค
อีกทีอีกทีสายตานะสายตาขอบคุณ
อ่ะ
สายตาจ้าสายตา
ครับ
โอเคสายตาจ้า
จ้า สายตา
หล่อคุณชายเวอร์หล่อคุณชายเวอร์
เรียบร้อยนะจ๊ะเรียบร้อยไหมกล้องนู้นครับ
คุณชายเก้านพเก้า
เก้าครับ
เก้าอุ้ย กล้องพี่หน่อยทีสวับจับมากอุ้ยภาษาโบราณ
อุ้ยสวัสดีครับ
ครับ โอเคคุณชายเก้านพเก้า
ไปครับ
ได้แล้วเอาแค่พี่
ไปพี่ยุ้ย
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
เธอขอบคุณนะครับเก้าครับอ้าว